ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไปวิ่งออกกำลังกายมาได้สามโล แต่ว่าเราจะมาตอนตอนวิ่งได้กำลังขาได้ออกกำลังกายแล้ว เรามาเอากำลังแขนดีกว่า โดยการ มากวาดใบก้ามปูนะคะ เนี่ยค่ะ ใบก้ามปูที่นี่นะคะ ก็คือมันจะต้นใหญ่มากเลย มันเป็น ที่ ของชลประทานค่ะ ใบมันจะหล่นลงมาแล้วเราจะเอาไปหมัก นะคะ หมักเพื่อจะทำ ผสมดินปลูก ของบ้านสวน เพราะว่าบ้านสวนเราใช้ดินปรุงดินเอง นะคะ ก็คือเราไม่เน้น ใช้เคมี เราใช้ พวกใบไม้หมักน้ำชีวภาพ ทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะคะ เราทำเราทำไว้ใช้เอง แต่เช้านี้ เรามากวาดใบจามจุรีกัน กวาดไปเยอะแล้วค่ะ ก็คือเราก็จะกวาดไว้ เมื่อวานนี้ก็กวาดไว้แต่ยังไม่มาเก็บ วันนี้ก็จะยังไม่เก็บเหมือนเดิม เดี๋ยวกวาดไปเรื่อยๆก่อน นี่ค่ะ มันจะหล่นอยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปหมักใส่ท่อ เดี๋ยวจะทำวิธีการหมักให้ดูในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้แค่พาเพื่อนๆมาดู ปุ๋ยค่ะ ดินอย่างดี ที่บ้านสวนยายคูณ สวัสดีค่ะ